อาจถึงคุก เปิดโทษอิศเรศ ศอกนักเตะเย็บกว่า ยี่สิบ เข็ม ส่อโดนทั้งแพ่งทั้งอาญา ทางด้านอัยการนะครับ เปิดโทษของนายอิศเรศน้อยใจบุญนะครับ ที่ศอกนักเตะต้องเย็บกว่า ยี่สิบ เข็มเลยนะครับผม งานนี้บอกเลยว่าอ่วมฮะ ส่อโดนทั้งโทษแพ่งและอาญานะครับ ถึงขั้นจะติดคุกได้เลยนะฮะ จากกรณีที่นายอิศเรศน้อยใจบุญนะครับ นักเตะของบางกอก เอฟ ซี นะฮะ ฟันศอกสุภสรรเรืองสุพนิมิตรนะครับ นักเตะวัย สิบเก้า ปีของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ หลับกลางอากาศครับ จนต้องเย็บ ยี่สิบสี่ เข็ม ซึ่งนายอิศเรศนะครับ ถูกใบแดงไล่ออกจากสนามทันที หลังจากไม่พอใจที่โดนเตะข้อเท้านะฮะ ระหว่างแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง รอบแชมเปี้ยนลีกนัดแรกนะครับผมที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพรังสิตครับ โดยทางมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับนำสุภสรรเนี่ยเข้าแจ้งความดำเนินคดี เพราะเห็นว่าเป็นเจตนาทำร้ายร่างกายอย่างชัดเจน จนผู้เสียหายเนี่ยมีแผลแตกเย็บไป ยี่สิบสี่ เข็มนะครับ ยังไม่สามารถรับประทานอาหารได้ จากประเด็นนี้นะครับ นายโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะครับ รองอธิบดีอัยการคดีศาลแขวงนะครับ โพสต์ Facebook โกศลวัฒน์อินทุจันยง เผยบทลงโทษของนายอิศเรศน้อยใจบุญนะครับ นักเตะเลือดร้อนนะครับ โดยมีข้อความอย่างนี้ฮะ ค่าเสียหายทางแพ่งต้องรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด ทำงานไม่ได้รายวัน ทั้งหมดคือความเสียหายอื่นๆที่เกิดจากการใช้ชีวิตปกติไม่ได้ ต้องรับผิดชอบด้วย คิดเป็นเงินคงหนักหนาสาหัสเช่นกัน ตามข่าวเห็นว่าเข้าเอ็กซเรย์สแกนสมอง พบว่ากระดูกหน้าร้าว แผลแตกเย็บไป ยี่สิบสี่ เข็ม ยังไม่สามารถรับประทานอาหารได้ ทีมฟุตบอลต้นสังกัดของผู้บาดเจ็บประกาศเอาเรื่องเต็มที่ ต่อไปนี้คงต้องเจอทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาตามมา ส่วนค่าเสียหายที่อาจถูกฟ้องร้องดำเนินคดีทางแพ่ง รักษาพยาบาลเช่นนี้ น่าจะเกิน หนึ่งแสน บาททางอาญา อัตราโทษทางอาญาก็ไม่เบา ต้องลุ้นขอให้ศาลรอลงอาญา ถ้าไม่รอมีโอกาสเข้าเรือนจำได้ ทั้งนี้มาตรา สองเก้าเจ็ด ผู้ใดกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกาย จนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำร้ายรับอันตรายสาหัส ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สองแสน บาท อันตรายสาหัสนั้นคือ หนึ่ง ตาบอด หูหนวก ลิ้นขาด หรือเสียคานประสาท สอง เสียอวัยวะสืบพันธุ์หรือความสามารถสืบพันธุ์ สาม เสียแขนขา มือเท้า นิ้ว หรืออวัยวะอื่นใด สี่ หน้าเสียโฉมอย่างติดตัว ห้า แท้งลูก หก จิตพิการอย่างติดตัว เจ็ด ทุพพลภาพหรือป่วยเจ็บเรื้อรัง ซึ่งอาจถึงตลอดชีวิต แปด ทุพพลภาพหรือเจ็บป่วยด้วยอาการทุกขเวทนาเกินกว่า ยี่สิบ วัน หรือจนประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่า ยี่สิบ วัน ขณะที่มาตรา สองเก้าห้า นะครับผู้ใดทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจของผู้อื่นนั้นผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ฝ่ายผู้เสียหายประกาศดำเนินคดีแล้วถ้าแจ้งความเป็นคดีอาญาพนักงานสอบสวนจะทำหน้าที่สอบสวนให้ได้ความจริงและดำเนินคดีต่อไปตามกฎหมายซึ่งมีทั้งอาญาและแพ่งต่อไปรอให้กฎหมายทำหน้าที่รอฟังผลคดีต่อไป